อันนี้กับอีกคนนี่
ครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ อ่า วันนี้จะพามาดูแมงดาทะเล ไม่ได้มีแต่ริมทะเลก็ อ่า ดู น่าเห็นไหม <laughs> ไม่ได้มีแต่ชายหาดนะที่ในเมือง อ๋อ นี่คือแมงดาทะเลเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะฮะ โอ้มันหน้าตาเหมือนแมงสาบเลยแมงสาบยักษ์เหรอ นี่คือแมงดาทะเลนะฮะ ปกติจะเห็น เห็นแต่อยู่ พวกชายชายทะเลชายหาดที่เราไปเที่ยวก็จะเจอ แต่เดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะ ซื้อมาแล้วก็มาย่างกินกัน นะฮะนี่นะนี่ ไม่รู้เขากินตรงส่วนไหนมัน อืมเป็นมันเป็นอย่างนี้นะ นี่ดูใกล้ๆนะฮะ ท้องมันก็ไม่มีอะไรอะนะเนื้อมันก็ไม่มี อืม ดูนะฮะนี่ ขาโอ้มันมีสิบขา อ๋อมีหน้าตาอย่างนี้นะนี่คือ แมงดาทะเล โอ้มันมีหาง แทงๆนี่ไม่รู้เขากินอะไรยังไงกัน โอ้มี ตับย่างพริกหยวกพวกนี้มีหมดนะครับนี่คือเตาสำหรับย่าง พอดีได้แมงดาทะเลมาก็เอามาย่างกัน อืม โอเคครับแค่นี้ก่อนวันนี้
เอาเลย